โอ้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 ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผม YeaSayRuai นะครับรายการที่ก็ควรสติสติที่สุดในประเทศไทยด้วยครับผมก็วันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเกม Blockman Go นะครับใครเร็วใครได้กูไปละกูขออันนี้นี่นี่นี่กูได้สีฟ้าแล้วโอ้โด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 ขาวขาวอะไรเนี่ยมันคือบล็อกเชี่ยอะไรเนี่ยมันเหมือนบล็อกหิมะเลยว่ะกูมาแล้วโอเคผมจะไม่ยอมโดนตุ๋ยหลังอีกแล้วเว้ยผมขอไปอยู่ข้างล่างนะเว้ยแบบเพื่อความปลอดภัยเว้ยนี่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 นั่นแหละมึงฉลาดฉลาดหน่อยดิวะ ว่ามึงเล่นเกมแบบนี้มึงต้องฉลาดเว้ยไอ้เชี่ยแล้วมันจะเบียดกว่าพ่อมึงอ่ะไอ้เชี่ยนี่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 กูเก็บของกูของกูอันเนี้ยของกูไอ้เชี่ยมันเบียดผมเว้ยท่านผู้ชมมันโดของผมเว้ยเฮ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 ้ยไอ้เชี่ยเฮ้ยเชี่ยแล้วเชี่ยแล้วเชี่ยแล้วเฮ้ยเชี่ยอุ้ยได้ของได้ของเฮ้ยเอาดิเอาดิเราเชี่ยอะไรเชี่ยใส่ชุดเกราะชุดเกราะดูมีสง่าราศีขึ้นมาทันทีโอ้ เชี่ยโอเคแอปเปิลทองคำของฉันฮิวเลือดไปเลยโอ้ อิ่มอร่อย อร่อยจริงๆแล้วได้เฮียอะไรเนี่ยชุดเกราะ คนเรียกใช้น้ำตก what the fuck มันคืออะไรวะเฮ้ยเฮ้ยนักยมทูตว่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยนักยมทูตเฮ้ยเหี้ยโอ้เดี๋ยวเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยนักยมทูตนักยมทูตยมทูตยมทูตไอ้เหี้ยตัดหัวแม่งเลยสัตว์ยมทูตไอ้เหี้ยนี่กับดักกูไอ้เหี้ย สำหรับหน้าที่หมายไอ้เหี้ยลงมาหาพ่อมึงอะไอ้เหี้ยกับดักโง่ๆของกูเนี่ยนะสามารถฆ่าพวกมึงได้ไอ้เหี้ยเอ้ยไหนดูดินี่มันเกมไมน์คราฟเหรอเนี่ยโอ้ <laughs> เสร็จกูไอ้สัตว์ อีเอาแล้วกูจะไปยังไงเนี่ย แล้วกูจะไปยังไงกูไปไม่ได้ เออ ให้กูเดินใช่ไหมแล้วกูย่อเอ้ยเอ้ยเชี่ยเชี่ยเอาอ๋อโอเคเค get ละไอ้เชี่ยแล้วอ๋อโอเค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 โอ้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 ชิบหายแล้วไปยังไงดีวะไปไงต่อดีอะโอ้โอเคโอเคค่อยๆไปค่อยๆไป ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบสัตว์เอ้ยแล้วกูต้องก้มเนี่ยนะโอ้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 เชี่ยแล้วถึงแล้วถึงแล้ว มาถึงแล้วไอ้เหี้ยมึงตายไอ้เชี่ยได้เวลาตายของมึงแล้วเอ้าไปไหนวะเฮ้ยหายเฮ้ยชิบหายเฮ้ยเฮ้ยมันหายไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้าชิบหายหายไปไหนวะเนี่ยเหี้ยพอกูจะสู้กับพวกมึงเนี่ยพวกมึงหายตลอดเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยออกมาดิเฮ้ยออกมาออกมาเร็ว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 กูอยากบวกว่ะไอ้เหี้ยไปไหนวะกูอยากบวกว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยอยากช้ำในอุ้ยอุ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเชี่ยงั้นกูขอสุ่มกล่องพวกมึงแล้วกันนะโอ้แอปเปิลโอ้ ของว่ะของกูขอของก่อนแล้วกันขอลักขโมยหน่อยนี่ไงได้แล้วโอเค แล้วเราก็จะไปสุ่มข้างล่างเว้ยโอเคได้แล้ว โอ้ฉันนี่มันหล่อจริงๆโอ้ปุ๊บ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  ปุ๊บปั๊บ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 เอ้ยเชียอะไรวะเชียตกใจหมดไอ้สัตว์เฮ้ยเชียมาแล้วโอ้ยเชียอะไรวะเชียอยู่ๆก็ teleport มาเชียอย่าตายอย่างเดียวเหรอบ้า เฮ้ย เห็นแล้วมึงอยู่นู่นนี่เองไอ้เหี้ยไอ้เปรตอยู่นู่นนี่เองกูเห็นแล้วโอ้เดี๋ยวกูกำลังไปนะแป๊บนึงนะอีดอก ดี ผู้ชายกูเรียกอีดอกนี่เอ้ยเชี่ยเอ้ยได้ละจังหวะนี้แหละเอ้ยยายมาแล้วไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยเฮ้ยจ้าเอ๋เบ๊นั่นแหละจังหวะนั่นแหละ ไอ้ควาย เหี้ยแท้เหี้ยเรียบร้อยโดนกูหลอยหลังไอ้เหี้ย เฮ้ยแล้วนี่ยึดพื้นที่ได้กี่พื้นที่แล้วเนี่ยมันต้องให้ทำลายเลยวะอุ้ยอุ้ยดาบ enchant เชียอุ้ยมีดาบไฟด้วย เชียกูขอดาบไฟแล้วกันเชียมีธนูมีอะไรเนี่ยโอ้หลายอย่างว่ะเชียเอ้ยเชียอะไรวะเชียกูตกใจไอ้สัตว์เฮ้ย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 แม่งมาเร็วแม่งมาเร็วเชียเชียเอาดิเอาดิมึงมาดิมาดิมาดิเชียเปรตอู้อยู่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 แม่งก็โจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวว่ะ เชียมาดิสัตว์เดี๋ยวแม่กูอยากเจอว่ะเชียไอ้เชียมึงเดี๋ยวกูจะไปยังไงเนี่ยเออนั่นแหละปัญหาโอ้ เชียแม่งเลงว่ะอุ้ยอุ้ยเชียไม่ได้แล้วอุ้ยเชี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 ยเฮ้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 ยจะตกจะตกเฮ้ยหรือว่าเราจะเฮ้ยชิบหายป้องกันป้องกัน barrier barrier ไม่ไปหรอกเว้ยมาดิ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 เชียกูพร้อมอ่ะกูพร้อมบวกมากเอ้ยพร้อมบวกมาก มาดิไอสัตว์มาดิมาดิเออแตกไปดิเชีย เออเฮียเรียบร้อยเอ้ยเฮียนี่อะไรอ๋อเชี่ยโอ้โหแม่งจะ warp ก็ warp มึงนี่โอ้โหระยำจริงๆว่ะเฮียเชี่ยก็ระยำเลยเฮียอยู่ๆจะ warp ก็ warp มาไอ้สัตว์เอ้ยเชี่ยนี่อะไรวะ เออแล้วคนอยู่ตรงไหนอะ อ๋อนี่ตรงที่กูอยู่เหรอใช่ไหมโอ้ เฮียแล้วกูใส่ชุดเกราะนี่กูใส่ครบไหมเนี่ยไม่ครบปะโถเฮียเออแล้วทำไงดีอะเฮ้ยสุ่มของสุ่มของ เฮ้ยอย่ามานะอย่ามานะเหลือกี่คนแล้วเหลือกี่คนแล้วอย่านะอย่านะเว้ย สุ่มสุ่มสุ่มเชียเชียเชียสุ่มสุ่มสุ่มเอ้ยได้หัวใจโอ้สุดยอดไปเลยเอ้าเชีย เฮ้ยเชียยัดแม่ยัดแม่สู้ดิสู้ดิเออแตกแตกกระจาย เหลือสองคนเชียของเต็มเลยกู full power ตอนนี้กู full power มากแล้วกูต้องทำยังไงบ้างเนี่ยตอนนี้เลือดกูแม่งเต็มมากเลยเว้ยแบบพร้อมบวกพร้อมปะทะเอ้ยเลนโงคู <laughs> นี่มันดาบไฟ เลนโงคู อยู่ไหนวะเฮ้ยอยากเจออ๋ออยู่นู่นนี่เองเอ้ยเฮ้ยแม่งมาแล้วเอาอ๋อ อ๋อเหี้ยไอ้เหี้ยอ๋อตกใจ โอ้ควายไอ้ควายไอ้ควายไอ้เหี้ยโอ้ไม่โคตรโง่เลยเหี้ยอยู่ตกเองไอ้เหี้ย เหี้ยกูเจ็บหัวแม่งจริงแม่งที่หนึ่งแบบงงๆไว้เหี้ยโอ้โหตอนแรกเริ่มมาซ่อนอย่างเนียบเนียนไหนลองอีกด่านที่กูไม่เชื่อ ไอ้4 3 2 1ไป let's go เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเกือบตกไอ้สัตว์มึงอย่าดิเชี่ยเอ้ยกูมาแล้วกูนี่มันเทพจริงๆเลยว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยพอชนะนิดหน่อยได้ใจเลยกูไอ้เหี้ยเฮ้ยกูไปละกูได้แค่นี้แหละไม่เอาอะไรทั้งนั้นกูขอซ่อนอยู่ในนี้กูขอซ่อนอยู่ในนี้แล้วกูจะสุ่ม lucky block อย่างรวดเร็วเฮ้ยได้แล้ววะได้ขี่ม้าโอ้ ชิตเอ้ยเลนโงคุได้เลนโงคุว่ะเลนโงคุมาแล้วกวนใจของฉันนี่แหละจะเผาว่าแกหมด เชี่ยกูนี่มันวีบจริงๆโอ้มาแล้ว ซูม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 มาเลยเดี๋ยวมึงเจอปราณเพลิงกูไอ้เหี้ยกูอินมากกูเพิ่งดูเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยหมวกกันน็อกปุ๊บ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 อย่างรวดเร็วนี่ดูไว้พ่อหนุ่มน้อยนี่เป็นลูกศิษย์ของกูเอ้าเอาดาบกู โอเคฉันพร้อมแล้วฉันพร้อมแล้วมาอยู่ข้างบนแดกแอปเปิลเอ้ยอย่าเพิ่งแดกไอ้เหี้ยเฮ้ยของไม่พร้อมไอ้ชิบหายแล้วเฮ้ยชิบหายเอ้ยเอ้ยแม่งตีแม่งตีชิบหายชิบหายแม่งตีชิบหายชิบหายแดกก่อนแดกแอปเปิลก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่งตีมันตีมันตีได้ไงไอ้เหี้ยเฮ้ยหายไปเลยโอ้ ไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ยอมไม่ยอมเว้ย โอ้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 กดเริ่มเลยแล้วกันไอ้เหี้ยมันจะมีคนลงไปข้างล่างคนหนึ่งเว้ยเพื่อนผมอะไม่ใช่เพื่อนผมดิมันมันเป็นคนในทีมอะมันก็เรียกว่าเพื่อนผมอะประมาณนั้นนะครับแม่งพูดยากเหมือนกันนะไอ้เหี้ยงงไปหมดกูไอ้เหี้ยเวลาพูดแม่งกลัวสื่อสารไม่ถูกไอ้เหี้ยกูแม่งเดี๋ยวสื่อสารไม่ถูกเดี๋ยวแม่งวุ่นวายไปหมดเอ้ยเคลียร์ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละได้แล้วอ๋อไอ้เหี้ยเอากูมาอยู่ไหนเนี่ยเอาหนังสือเวทมนต์หนังสือเวทมนต์ใช้ได้ผลไหมเอาโอเคเอายืนยันดิเอายืนยันเฮ้ยได้ของว่ะตีตีตีจังหวะนี้แหละยายนี่เรียบร้อยโอ้โหแตกกระจุยแตกกระจายโอเคกูขอของแล้วกันนะเอ้ยเฮ้ยชิบหายชิบหายตีตีเฮ้ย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 ชิบหายเฮ้ยไอ้เหี้ยอยู่ๆวาร์ปมาไอ้สัตว์เชี่ยกูตกใจหมดไอ้เหี้ยกูเกลียดเกมนี้ตรงที่ไหนรู้ไหมมันวาร์ปอย่างเดียวไอ้เหี้ยอะไรก็วาร์ปอะไรก็วาร์ปไอ้เหี้ยเฮ้ยเล่นโงคู่เล่นโงคู่เฮ้ยไฟดวงใจไฟดวงใจไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมใช้ skill อะไรไม่รู้เว้ยมันเหมือนแบบเป็น lucky block พลังเสริมอะไรเงี้ยโอ้มันเสริมพลังให้ฉันอย่างนั้นเหรอโอ้ นี่ฉันนี่มันเบียวจริงๆแล้วฉันควรจะทำยังไงได้บ้างเนี่ย การพูดของฉันโอเคไม่เป็นไรโอ้ อร่อยอร่อย นี่มาแล้วครับ นี่ไงพูดแบบเรนโงคูเรนโงคูแล้วไฟในดวงใจยังไม่หมดนะเนี่ยเห็นไหม ไอ้เหี้ยเป็นไงโคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่เดี๋ยวมึงเจอนี่แน่ไอ้เหี้ยเขาเรียกอะไรนะดาบเพลิงดาบเพลิงมึงเจอปราณเพลิงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่เพลิงเกินไปแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวใส่หมวกกันน็อกก่อนกู นี่แล้วก็โอ้หายเลยเหี้ยของเฮ้ยเครียดแกเลยกูดูดิเครียดแกเลยเดี๋ยวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยชิบหายไอ้เหี้ยเอาหาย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 ไอ้เหี้ยกูจะขึ้นยังไงเนี่ยโอ้ชิบหายแล้วอันนี้อะไรเนี่ยกล่องอาวุธเหรอขออาวุธโหดๆเถอะนะขอร้อง อันนี้ไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเชี่ยตายเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้เชี่ยตายเลยสัตว์เชี่ยแม่งแรงเกิน โอ้โอ้มาเลยโอ้เชี่ยโอเคมาสุ่มใหม่เหี้ยไม่กลัวหรอกนะนี่แค่เรื่องแค่นี้จิ๊บจอย <laughs> เมื่อกี้อุตส่าห์ฆ่าอย่างเท่โถ่เฮ้ยตายอย่างหมาเลยกูมาสุ่มอีกทีนึงเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายลงก่อนลงก่อนลงก่อนเชี่ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเชี่ยเอ้ยไม่ได้เว้ยต้องป้องกันไว้ก่อนไอ้เหี้ยไอ้พวกเหี้ยนี่มันเหลี่ยมมันจะฆ่ากูกูรู้เฮ้ยมึงอย่าเบียดดิเชี่ยของกูเนี่ยเหี้ยกูรู้ว่ามึงเป็นเพื่อนกูแต่กูขออันนี้ก่อนเชี่ยไหนดูสิโอ้ได้ชุดเกราะทองคำเชี่ยได้อะไรอีกขอแบบอันที่มันโหดๆได้ไหมแบบชุดเกราะแบบดีๆอ่ะเหมือนครั้งที่แล้วอ่ะครั้งที่แล้วมันใส่เลยอ่ะกูจำได้เชี่ยมันอันนี้มันไม่โกงแล้วอ่ะผมแม่งเริ่มต่ำตมขึ้นทุกทีแล้วกูไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เชี่ยแล้วก็ชุดเกราะโอเค ก็เอ้ยเอาเกราะทองมาเลยเออเกราะทองเกราะทองดิเกราะทองเกราะทองเก่งที่สุดแล้วไงต่อวะอาวุธเหรอกล่องอาวุธใช่ไหมนี่มันคืออะไรวะ มันคือบล็อกเหตุการณ์เหรอไม่รู้ดิลองดูลองดูมันคืออะไรวะไม่มีเหี้ยอะไรเลยฝนตกเหรอเอาชิบหายมาอุดอย่างนี้เอาเหี้ยเหี้ยเหี้ยไอ้เหี้ยเอาอยู่ๆกูตกเอา สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งคอยแล้วพอด่าพ่อมึงแบบนี้ไอ้เหี้ยไอ้ควายเย็ดแม่ไอ้เหี้ยแม่งมาเป็นละพอร์ตแบบนี้โอ้วันนี้ก็ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ขอจบคลิปเลยแล้วดีนะครับก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วมันจบแล้ว บ๊ายบาย
Pikachu.